โอเคฮะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yib worawat เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกไม่ได้นะฮะก็มาเล่น PUBG ให้กับทุกคนดูนะแต่ EP นี้นะฮะผมจะมาเล่นโดยที่ผมนะจะ กระโดดร่มนะครับแล้วก็ ไปเจอกับก็อตซิลล่าเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ไปกันเลย มาดูกันนะฮะทุกคน นี่ฮะก็อตซิลล่าฮะ โอ้ยตัวบักฮึก นะฮะตัวมหึมามาก ก็อตซิลล่านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เนี่ย ผมจะติดตามไอ้ก็อตซิลล่านี้นะฮะ ให้มันปกป้องผม <laughs> ไม่รู้ปกป้องหรือว่ามันจะฆ่าผมหรือเปล่า เอาละฮะทุกคนฮะก็อตซิลล่านะครับอยู่ตรงข้างล่างนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนะครับจะกระโดด ลงไปขี่หลังมันเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ นี่เลยก็อตซิลล่าอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปขี่หลังมันนะฮะ ไปละฮะ ยูฮู โอ้ยมีใครเคยทำไหมฮะนี่นะฮะผมไปกระโดดอยู่บนหลังมันเลยฮะ รับรอง EP นี้ได้กินไก่ฮะ เดี๋ยวกระโดดลงไปก่อนไม่รู้ว่าจะอยู่บนหลังมันได้หรือเปล่า ก็อตซิลล่าโอ้ ก็อตซิลล่า เฮ้ยก็อตซิลล่าอย่าเพิ่งเดิน <laughs> ขอขี่หลังหน่อย เอาละฮะ ผมจะอยู่บนหลังมันแล้วนะทุกคน โอ้ยกดเพื่อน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  เพื่อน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  ใจเย็นเย็นเพื่อน เอาละใกล้ละใกล้ละทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมอยู่บนหลังมันได้หรือเปล่า ทุกคนทุกคนผมจะตกหรือเปล่าอยู่บนหลังมันไม่ได้อะทุกคนทำไมอะผมจะตกกับทุกคนเฮ้ยมันอยู่บนหลังไม่ได้ทุกคน เนี่ยดูดิ ไม่เป็นไร ฉันจะตามเธอไปก็อตซิลล่านะฮะผมจะตามก็อตซิลล่าไปนะ ตามก็อตซิลล่าไหมเพื่อนเออ ผมจะตามก็อตซิลล่าไปนะ ผมจะอยู่กับก็อตซิลล่า นะฮะ ให้ก็อตซิลล่าเป็นคนปกป้องผมนะฮะ EP นี้ โอ้ยดูดิฮะ โอ้ย หางมัน ตัวใหญ่เบ้อลึกกึก ผมจะอยู่บนเท้ามันนะฮะ ก็อตซิลล่าเฮ้ยเพื่อนอย่ายิงดิ โอ้ยโดนยิงนะครับก็อตซิลล่าปกป้องฉันด้วย ก็อตซิลล่าเพื่อนปกป้องด้วย โอ้ยเฮ้ยก็อตซิลล่า นี่นะฮะเจ้าก็อตซิลล่านะ มันพ่นไฟนะครับใส่ไอตัวนู่นตัวโกงนะ ประหลาดก็อตซิลล่ามันไม่ทำอะไรผมแน่นอน นี่นะฮะ ผมจะอยู่เคียงข้างก็อตซิลล่านะผมจะอยู่ใต้เท้ามัน ใต้เท้ามันนะ คนอื่นยิงก็ยิงไปนะผมจะอยู่กับก็อตซิลล่า ผมอยู่ใต้เท้ามันนะก็อตซิลล่านะ ไอ้เพื่อนยาก โอ
I need a scope.
้ยถล่มมันเลยเพื่อน โอ้ยก็อตซิลล่าไปเลยไอ้เพื่อน ยาก
I need a grip.
ก็อตซิลล่าเพื่อนยาก ไปแล้วเหรอ มาเราไปด้วย <laughs> นายไปไหนฉันไปนั่นนะเพื่อนโอ้ยไปฮะตามก็อตซิลล่าไปฮะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ตายฮะ ผมจะตามก็อตซิลล่าไปทุกคน โอ้โห หางมันโคตรใหญ่เลยฮะ โคตรเสียดายเลยว่าแบบ มีปืนปะอยากได้ปืนสักอันนึง แล้วก็เดี๋ยวตามก็อตซิลล่าไปทุกคน สวัสดีพี่ก๊อตจักรพันธ์ เดี๋ยวหาปืนยิงอุ้ยได้ปืนแล้ว skill ชุบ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 ว้าว โอ้โหพี่ก๊อตจักรพันธ์ฮะร้องเพลงได้เพราะมาก สวัสดีพี่ก๊อต ถ้าผมยิงพี่ก๊อตเนี่ยพี่ก๊อตจะว่าไง ตายป่ะไม่ตายนะ <laughs> อ๋อ ตัวโคตรใหญ่มากเลยฮะดูดิ โอ้โหจะใหญ่ไปไหนอะลูกพี่ โอ้ อย่าเหยียบผมนะพี่ก๊อตจักรพันธ์ โอ้ยผมเห็น โอ้ยพี่ก๊อตฝุ่นตลบโอ้ยพี่ก๊อตผมดูไม่เห็นจัดมันพี่ก๊อตพี่ก๊อตจัดมันพี่ก๊อตจัดมัน โคตรสนุกเลยพี่ก๊อต สุดยอดจริงๆ โอ้พี่ก๊อตผม นี่ไงผมเลี้ยงไดก็อตซิลล่าไว้นะอย่ามายุ่งกับผม นะในพับจีเห็นไหมไม่มีใครทำอะไรผมได้เลย <laughs> ไอ้มอเตอร์ไซค์นี้เมื่อกี้ โอ้พี่ก๊อตรอผมด้วย พี่ก็อตซิลล่ารอผมด้วย รอผมด้วยพี่ก็อตซิลล่า เพื่อนกูก็ไม่ช่วยแล้วตอนนี้ ตามพี่ก๊อตอย่างเดียว พี่ก๊อต โหพี่ก๊อต โคตรเดินโอ้โหทำไมพี่ก๊อตไปเร็วอย่างนั้นน่ะ โอ้พี่ก๊อตรอด้วยดิ โอ้ย ฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะฮะ โอ้ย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 มันมี โอ้ โอ้ยโอ้ยไอ้เพื่อนยาวพี่ก๊อตไม่ช่วยผมไอ้ตายหาโอเคฮะ <laughs> เอาเป็นว่าผมได้ใกล้ชิดกับพี่ก็อตซิลล่านะฮะ โอเคสนุกกันสิพวกมึงเพื่อนกูอยู่ไหน โอ้ยโอเคฮะเราเจอกันใหม่ครับผม EP หน้านะฮะ